อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น ได้บริจาคทานทุกวันและทำอย่างดีที่สุด อาหารที่ถวายพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวก ก็ปราณีตและคัดสรรมาอย่างดี ซึ่งการที่เขาเอาใจใส่ในกิจการพุทธศาสนาอย่างมากมายนั้น ก็ทำให้เขาไม่ได้ใส่ใจในการค้าขาย หาเงินรายได้เท่าที่ควร จึงทำให้เงินทองที่เก็บไว้ร่อยหรอลงไป อาหารที่เลี้ยงดูพระก็ลดทอนคุณภาพลง จนเขาต้องไปกราบขออภัยกับพระพุทธองค์ ที่อาหารของเขาไม่ได้ปราณีตเหมือนดังเดิม ซึ่งพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ตำหนิเขาแต่อย่างใด ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกโมโห ก็คือเทวา ประจำประตูทางเข้าบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขาเห็นว่าท่านเศรษฐีมีแต่จนลงทุกวัน เสื่อมสง่าราศีไปจนหมด จึงได้ปรากฏกายขึ้น เพื่อเตือนเศรษฐีให้เลิกทำทาน เลิกถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์ และพระสงฆ์สาวกเสีย ท่านทำบุญทำทานจนจะหมดตัวแล้ว เราขอให้ท่านหยุดการให้เสียเถิด ท่านเป็นใครกัน ทำไมถึงมาห้ามเราทำบุญ เราคือเทวดาที่สถิตอยู่ณซุ้มประตูทางเข้าคฤหาสน์ของท่าน พอเศรษฐีได้ฟังก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงกับออกปากไล่เทวดาให้ไปเสีย หากท่านมาห้ามเราไม่ให้ทำบุญทำทาน ท่านก็จงไปอยู่ที่อื่นเสียเถิด เราผู้เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของที่ดินผืนนี้ ไม่ยินดีให้ท่านสถิตอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว